สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ชมเกมผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งก็มีการพูดถึงไทยลีกบ้านเรามากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวนักเตะคุณภาพของผู้เล่น การวิ่งเพรสซิ่ง การถ่ายทอดสดมุมกล้อง สิ่งอำนวยความสะดวก และอีกหนึ่งในนั้นคือ การเปรียบเทียบสนามฟุตบอล เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพวกเขาจะมีมุมมองต่อฟุตบอลไทยลีกบ้านเรายังไงกันบ้าง ไปติดตามกันครับ มีการออกแบบที่เรียบง่ายแต่หรูหราคุณภาพดี ซึ่งในแง่ของสนามฟุตบอลนั้น อินโดนีเซียควรจะดูไทยเป็นแบบอย่างนะ อย่าพากันเล่นแต่การเมือง เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไร คอมเมนต์ต่อมานะครับ โตโยต้าสนับสนุนไทยลีก ช้อปปี้สนับสนุนอินโดนีเซียลีก <laughs> ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า มีเพียงความจุของสนามกีฬาในอินโดนีเซียเท่านั้นที่เหนือกว่า ประเทศไทยนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหนือกว่า และการถ่ายทอดสดทางทีวี ไม่ได้มีอะไรมาบังเว้ย <laughs> ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ โดนมากคอมเมนต์นี้ <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ สนามกีฬาของอินโดนีเซียส่วนใหญ่เป็นของรัฐบาล และสิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ดีเท่าลีกของมาเลเซียด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ ความสำเร็จของทีมชาติและสโมสรก็ไม่ดีเท่าประเทศไทยเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่ใช่สนามที่เป็นปัญหา แต่มันคือผลงานความก้าวหน้า การประสบความสำเร็จของสโมสรต่างหาก ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า หวังว่าลีกอินโดนีเซียจะพัฒนาไปเทียบเท่าลีกของประเทศไทยในเร็วๆนี้ สาธุ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ สนามกีฬาส่วนใหญ่ในอินโดนีเซียมีลู่วิ่ง เป็นประเภทที่ไว้ใช้ในการแข่งขันโอลิมปิก ในขณะที่สนามกีฬาสมัยใหม่ในปัจจุบัน เป็นสนามกีฬาที่ไม่มีลู่วิ่ง เพื่อที่ผู้ชมจะได้ใกล้ชิดกับขอบสนาม และดูร่วมสมัยมากขึ้น หวังว่าการสร้างสนามกีฬาในอนาคตของอินโดนีเซียจะไม่มีลู่วิ่งนะ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ฉันหวังว่าในอนาคต สนามกีฬาหลายแห่งในอินโดจะมีแนวคิดที่ทันสมัย ไม่มีลู่วิ่งกับเขา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ แฟนบอลของอินโดนีเซียนั้นอย่างกับในลีกของยุโรป เข้าชมเกมกันอย่างแน่นขนาดไม่ต่างจากฟุตบอลสเปน ถ้าหากเป็นญี่ปุ่นพวกเขาจะเหมือนกับเยอรมัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่ใช่มีเพียงแค่สนาม แต่ความสำเร็จของไทยลีกนั้น มันกำลังก้าวหน้าด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ สนามกีฬาที่ได้มาตรฐานตามที่ฟีฟ่าให้การรับรองนั้น มันมีความสำคัญมาก เพราะมันส่งผลต่อประสิทธิภาพในการแข่งขัน ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกของเรา มันยังคงอยู่ในความโกลาหล ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เราควรเลียนแบบต่างประเทศไม่ใช่เลียนแบบพวกเขา ถ้าหากมัวแต่ตามพวกเขา แล้วเมื่อไรอาเซียนจะก้าวไปข้างหน้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ เดินหน้า2ถอยหลัง2วาทกรรมสำหรับอินโด ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ สักวันหนึ่งฟุตบอลอินโดนีเซียจะก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่นอน จากนั้นจะถอยหลังแล้วก็เดินหน้าตราบใดที่ยังคั่วอยู่กับการเมือง มันยากที่จะก้าวไปต่อ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ เมื่อไรฟุตบอลบ้านเราจะก้าวหน้ากันเนาะ <laughs> ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ปี 2059 โอ้โห คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในสักวันหนึ่งหากทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน ส่งเสริมฟุตบอลอินโดนีเซียอย่างจริงจัง โดยเริ่มจากสมาพันธ์และสโมสรต่างๆให้มีความเป็นมืออาชีพ โดยเฉพาะแฟนบอลชาวอินโดนีเซียยังคงเป็นอุปสรรคมาก ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ธรรมดาแล้วสโมสรอินโดนีเซียส่วนใหญ่ยังคงเช่าสนามของรัฐบาล เช่นเดียวกันกับของทางอิตาลี ซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศไทยที่สร้างสนามกีฬาเป็นของตัวเอง เนื่องจากสโมสรเหล่านั้นเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศ ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ใช่มันเป็นเรื่องจริง แต่อย่างน้อยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ มันก็น่าจะช่วยให้สนามกีฬาหลายแห่งในอินโดนีเซียมีแนวคิดที่ทันสมัยได้ แม้ว่าจะมีลู่วิ่งไม่เหมือนใคร ก็น่าจะปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกบ้าง เจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับ ใช่ครับ รัฐบาลควรให้ความสำคัญกับคุณภาพ มากกว่าความจุอย่างเกาโช แม้ว่าจะไม่ใช่สนามที่เป็นของตัวเอง แต่มันก็น่าจะทำให้ดูดีกว่านี้ได้ ถ้าหากมีการจัดการอย่างเหมาะสม เช่นสโมสรเซาเปาโลแล้วก็นาโปลี คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ ลีกอินโดนีเซียมีเพียงแฟนบอลเท่านั้นที่เชื่อถือได้ และมันช่างโหดร้ายนัก คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ สนามของอินโดนีเซียส่วนใหญ่จะมีลู่วิ่งที่ไว้ใช้งานประเภทกรีฑานะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ ส่วนใหญ่สนามกีฬาของอินโดนีเซียเป็นของทางรัฐบาล ซึ่งเป็นสนามที่ใช้งานหลายอย่าง ในประเทศไทยจะเป็นของสโมสรตัวเอง ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ไม่เพียงเท่านั้น การบริหารจัดการสนามในไทยยังมีความเป็นมืออาชีพมาก เจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับ ผมเห็นด้วย ในอนาคตจะต้องได้รับการจัดการอย่างมืออาชีพ แบบสโมสรต่างประเทศ หากว่าเราจะพึ่งพารัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลไม่มีความเป็นมืออาชีพนี่สิ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อันที่จริงแล้วสนามกีฬาสมัยใหม่มันไม่ได้กำหนดหรอกนะ ว่าจะต้องมีลู่วิ่งหรือไม่มีลู่วิ่ง การที่เราเรียกกันว่าสนามกีฬาสมัยใหม่ มันคือสนามกีฬาที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่มีคุณภาพต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่มีคุณภาพ และระบบระบายน้ำในสนามที่ดี มีความปลอดภัย โอเค นี่แหละที่เขาเรียกกันว่า เป็นสนามที่ทันสมัย ที่สำคัญสนามกีฬาสมัยใหม่ก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก รองรับที่ดีด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ การเมืองกับฟุตบอลผสมพันธุ์กัน แล้วฟุตบอลมันจะก้าวหน้าได้เหรอ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ถ้าหากสนามกีฬาในอินโดนีเซียมีความทันสมัย เช่นในยุโรป ญี่ปุ่น จีน ออสเตรเลีย ไทย และมาเลเซีย คงอิจฉาเราน่าดู ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ มันคงเป็นไปได้ยากเพื่อน <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ สนามบ้านเราที่มีลู่วิ่งกรีฑา มันดูโบราณมาก แถมคุณภาพการถ่ายทอดสดก็ห่วยแตกสิ้นดี และหวังว่าสนามบ้านเราในอนาคต มันจะสะอาดขึ้นบ้าง สนามของไทยลีกแม้จะเป็นสนามเล็ก แต่ก็ดูเรียบร้อยและดูดี ไม่มีลู่วิ่งมาขวาง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ ควรแยกสนามฟุตบอลอาชีพกับสนามกีฬาที่มีลู่วิ่ง อย่าให้มาปะปนกัน ก็มีแฟนบอลชาวอินโดนะครับที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ใช่แบบในยุโรป ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลอินโดท่านสุดท้ายนะครับ ไทยลีก pressing อินโดนีเซียลีก จ็อกกิ้ง <laughs> และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียบางส่วนนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ชมเกมฟุตบอลไทยลีก 2020 ซึ่งต่างก็พากันพูดถึงในหลายๆประเด็นของไทยนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Fall apart.
And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better. To the ones who.